เอ้ย เอาว่ะมันสร้างรถ รถบรรทุกว่ะ ลองเทสก่อนดิ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมมา นานเนิ่นนาน เออเอาว่ะ อ๋อต้องต่อรถก่อนเอาที่นั่งมาใส่ก่อน มาเสร็จแล้วกดอันนี้ เสียงดังจังอุ้ยเบาเสียงกัน กระโดดขึ้นเลยเหรอเอาแล้วไปยังไงอะ ไปยังไงวะนะเฮ้ย ไป เอา <laughs> แล้วมันไม่ไปวะเฮ้ย อ๋อนักแข่งแมปมวยโอ้โหแมปมวยนี่ถึงขั้นมีนักแข่งกันเลยเนี่ย เอาจริงเอาจังน่าดู เฮ้ยแล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย อะไรอะแม็ก เอาแล้วเขาเขาไปกันยังไงวะเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ นี่กดตามก่อน โอเคอยู่กับแคนดังด้วยยังไงก็ยินดีด้วยครับผมเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกดต้องหลายอันเฮ้ยได้แรมาอันหนึ่งก็ยังดีวะ เฮ้ยแรหนึ่งอันคอมมอนอีกอ๋อให้กดอันนี้ ออกมาใส่โอเค นี่อันนี้แรนี่หว่า นี่เลยเป็น อ๋ออันนี้ เพิ่มความแข็งแกร่ง รถเราทำไมมันดู มันดูกังๆวะเฮ้ย ตรงนี้ก่อน อืม นี่ไงเห็นไหม เออดูดีอยู่ แล้วก็เอาไอ้บ้องบ้องมาอยู่ตรงกลางกัน นี่ไงเฟี้ยวจัดไปพร้อมลุย เออเอาว่ะ เอ้ยโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อะไรวะเนี่ยเรากดยิงยังไงอะไม่ยิงไม่เห็นได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเอายิงไปไหนอะเฮ้ย โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นนี่ไงนี่เออเอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยโหเฮ้ยมันย้อยดีว่ะ เดี๋ยวจัด ยิง เอาไม่ยิงอะเฮ้ย เออ อ๋อโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเมื่อกี้โดนอะไรอะดูไม่ทัน โอ้แตกเลย โอ้อะไรวะเนี่ยเอาเหลือแต่เก้าอี้ จาน เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ดูไม่ทันว่ะเกิดอะไรขึ้น อะไรอะ เอากดกดไปก่อน ได้ของมาสองอันเฮ้ยได้ล้อแรมาอันนึง อ๋อล้อแรมจะใหญ่ขึ้นเงี้ยเหรอ โอ้แต่มัน ยังไงไม่รู้อ่ะเออ เอาเอากดไงต่อ เดี๋ยวก่อนนะมันมีเงินเท่าไหร่เนี่ยดูเงินตรงไหนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวปรับ full screen ยังไงมันเหมือนมันไม่ full screen ไงไม่รู้ เออ อันนี้อะไรอะ ดำๆเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีน้องกวินครับโดนชวนสงสัยเล่นเก่งเกิน <laughs> มันต้องให้มันไปแก้แหลกแก้บั๊กก่อนอะไอเกมมวยอะ มันถึงน่าจะแบบเอาไปแข่งแบบจริงจังได้นะ <coughs> เดี๋ยวแล้วมันดูตังค์ตรงไหนอะ ตังค์อยู่ไหน อ๋อนี่หกร้อย แล้วเนี่ย เราต้องใช้ตังค์อ๋ออุ้ยใช้ใช้ตังค์ทางนั้นเลยเว้ย แล้วเราหาตังค์ยังไงอะทีเนี้ย ลำบากละ <coughs> ไปลำฟอร์เรนแล้วเจอกันพี่เฮ้ยโหดแท้ฟอร์เรน <coughs> กี่ดาวแล้วเนี่ยน้องมิวเนี่ย ผมพักนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ย ตันอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าดาวหกสิบดาวเออใช่ หกสิบดาวแล้วอินดี้เอาเมดไปเล่นโลม <laughs> ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอยู่ห่างๆก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตึกเราไปหาแบบรถไกลๆก่อน เออนี่นี่นี่คันนี้แหละ คันนี้แหละ โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยอุ้ยยิงปอกแป๊กปอกแป๊กนี่แน่ นี่แน่โอ้แม่สาวน้อยนี่แน่เจาะยางเจาะยางโอ้แม่สาวน้อยโอ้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 ยนี่แน่โอ้แม่สาวน้อยอุ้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 ย นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเราจัดการไปได้หนึ่งว่ะโอ้แต่ล้อเราพังแล้ว เฮ้ยแต่เรายังไหวอยู่เอาเอานั่นนั่นนั่นใครไปติดตรงนั้นโดนแน่โดนลุมโดนลุมน้องเกตเหรอ น้องเกตนี่เจาะยางเจาะยางน้องเกตโอ้ย เอ้ย น้องเกตนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไอ้คันนี้มันคันโอ้ยหุยหุยใครหุยปืนมันโหดจังวะเฮ้ย หุยหุยหุยแตกเลย วันไหนจะได้เล่น Forsaken กับพี่สักที วันไหนดีนะวันที่มันมีเวลาเยอะๆครับเพราะไอ้ Forsaken มันเล่นแล้วมันต้องใช้เวลาเยอะนะ เกมหนึ่งนี่นานๆกว่าจะได้เล่น ไหนกว่าจะเข้าห้องอีก เฮ้ยเดี๋ยวไปจัดการน้องเกตก่อนเมื่อกี้เห็นน้องเกตอยู่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ ไอ้โกโจไอ้โกเจลอุ้ยอะไรเนี่ยแป๊บเดียวหลุดเลย โอ้โหไม่ไหวว่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เหลือแต่ล้อเหลือแต่ล้อโอ้ยคือความแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหลือแต่เก้าอี้ จาน โอ้ย โอ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มันมีรถสำเร็จรูปด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทำไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ลองดูดิสปอร์นี่คืออะไร อ๋อต้องซื้อซื้อตามนี้แล้วมันจะไอ้นี่ให้มันจะแต่งให้อ๋อเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันก็เฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ย โหแล้วดูรถเราดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องก่อร่างสร้างตัวว่ะ หมุนยังไงหมุนกด R ใช่ไหม R เออเอาไอ้นี่มาบังก่อน มีกระจกมาบังหนึ่งอัน ดีขึ้นมาหน่อย ดูมาล็อกก็แก๊กไงไม่รู้อ่ะเฮ้ยเราต้องกันด้านข้างด้วยปะ ดูทรงแล้วน่าจะต้องกันด้านข้างเฮ้ยใส่ล้อเพิ่มดีกว่า เผื่อจะแรง อะไรอ่ะเมื่อกี้มันมันให้ทำอะไรอ่ะ ห้ามใส่ล้อเยอะเกินเงี้ยหรอ เริ่มใส่ยังไงวะเนี่ยล้ออ่ะ เออ กลายเป็นหกล้อดีกว่าวะ เจอรถหกล้อแน่ เฮ้ยไปไงอ่า ทำไมล้อนี่มันเบี้ยวเบี้ยววะแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ติดดีๆดิ มันติดยังไงวะเนี่ยมันติดไม่ได้ อ๋อมันต้องหมุนโถเอ้ยล้ออันนี้มันต้องหมุน โอเค แจม อันนี้เอามากันข้างหน้าอีกหนึ่งจุก เอ้าเฮ้ย มันติดว่ะ ไงดีเออกันล้อแล้วกัน รถเรามันดูมั่วๆถั่วๆไงไม่รู้ เออ เอาว่ะ ถึงจะมั่วแต่มันก็น่าจะใช้ได้อยู่อะ นานไปเดือนแล้วพี่ผมไม่ได้ไม่ได้มาดูได้ รอมันลงคลิปได้แล้วเจอกัน อะไรอะบักอูดรอมันลงได้มารอมันลงคลิปได้แล้วเจอกันคืออะไรเนี่ยชื่อประหลาดประหลาด ผมก็ช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าติดงานช่วงนี้แบบติดงานเสาร์อาทิตย์บ่อยมากเลย แต่วันนี้ก็กลับมา ได้ได้กลับมาไลฟ์อีกสักทีพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ไลฟ์อีกเฮ้ย เราย่องย่องไปเดี๋ยวโอ้ยบอกว่าจะย่องย่องเฮ้ยเอาทีเผลอเลยอุ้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 ยลำนี้มันหกเฮ้ยเราระยะใกล้ดีกว่า ระยะใกล้โอ้โหโดนลุมโอ้โหดุม missile มันโหดจังวะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังโดนอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอยู่ได้ไม่ถึงนาทีโอ้เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอาใหม่ดิคราวนี้ลองอยู่แบบไกลๆดิเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าวะ เออเราแอบแอบดีกว่าวะดูทรงละ เราค่อยๆย้อยเอาแล้วกันนะโอ้บอกว่าค่อยๆย้อยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเบาเบาเบาจานโอ้โหจานโอ้โหหลุดหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว มันโหดจังมาเฮ้ยไอ้ลำนี้ โกโจคุง อะไรวะเนี่ยเราจะชน ที่ผมตั้งชื่อแปลกเพราะผมโดนกฎชุมชนเล่น <coughs> คืออะไรอะกฎชุมชนคืออะไรอะครับ เล่าให้ฟังหน่อย เฮ้ยทำไมมันไม่ไหววะ ทำไมถึงจะไหวอะเฮ้ยไอ้คันนั้นใกล้จะขีดแล้วเราไปลาดดีกว่าเจอลาดแน่นี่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 แน่เอออย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งโตเอาเอา แต่เราก็แย่เหมือนกันโอ้ โอ้โอ้ตัวเลยวะนะเฮ้ยถอยหลังชนไอ้หลักคันนี้ดีกว่านี่แน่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  นี่แน่นี่แน่เออแตกเองเวรกรรม ไม่ไหววะเฮ้ย เราต้องซื้อ อาวุธว่ะ ลองดูดิ อาวุธยุทโธปกรณ์เราต้องมีอันนี้อะไรอ่ะมีคราฟด้วย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย not enough อ๋ออันนี้ rank weapon craft อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ close weapon craft อ๋อกฎชุมชนก็คือกฎของ YouTube ผมดันไปแหกเอ้าแล้วทำไมถึงไปแหกอะครับ ไปแหกเรื่องอะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยผมยังไม่รู้เลยว่าไอชุมชน YouTube เนี่ยมันมีกฎอะไรบ้างเนี่ย เอาละทีนี้แหละนอนอยู่อย่างนี้ก็โดนสิครับยิงมัน เอาทำไมโดนมันยิงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อดิเฮ้ยมันแกล้งแกล้งตุยมันแกล้งตุยโอ้โห โอ้ อะไรเนี่ยไม่ไหวว่ะเฮ้ย เอาใหม่เราต้องอย่าไปยุ่งกับไอ้ตัวที่มันนอนอยู่ไอ้พวกนี้ก็อันตราย เราก็ไม่รู้ด้วยอุ้ยคันนั้นคัมเบอร์เลอร์เลยว่ะ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยแก้แค้นก่อนแก้แค้นก่อนไอ้นี่แหละแก้แค้น ไม่แน่ นี่ <laughs> แก้แค้นยิงมันลูกพ่อ ยิงสิเฮ้ย มันต้องไม่ยิงเหรอวะ โอ้โดนอีกแล้วโถ่เฮ้ย ชีวิต มันอยู่ยากจังวะเฮ้ยดูดูล้อหมุนติ้วเลย อะไรอ่ะผมไปลงคลิปที่มีปืนมันเลยผิดกฎชุมชนเอ้ยของผมผมก็ลงนะ ไอ้ไวรัลอ่ะไอ้ไลวอลอ่ะไอ้ที่มันยิงปืนกันไม่เห็นเป็นไรเลย เซิร์ฟเต็มไวมากเลยอดเล่นกับพี่เลยเอ้า โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโมโหอ่ะโมโห เอ้าโมโหยกล้อแล้วไอ้แก๊งนี่แหละไอ้ตัวนี้ นี่แน่ไอ้โกโจ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เสี้ยววินาทีเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหววะเฮ้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมไอ้โกโจ ไอ้โกโจ เฮ้ยทำไมไอ้โกโจมันอย่างนี้วะเนี่ยดูดิ โอ้ดูดิเอาเราไม่มีปูนแล้วโอ้ย มันเป็นบีมที่ยิงใส่กล้องแต่เป็นปืนจริงอ๋อปืนจริงไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วโอ้ยโอ้ยสภาพไอ้โกโจนี่มันแสบจริงๆเลยนู่นน่ะดูดิตัวมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะแต่มันมีซากของมันกระจัดกระจายอยู่แล้วซากมันยิงได้ด้วยนะไอ้โกโจนี่มันเฮ้ยเอาว่าเราเคมของได้แล้วเดี๋ยวเจอแน่ไอ้โกโจ เจอเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อ่ะเรามีปูนเพียบ เจอแน่ rocket launcher ลุย อ๋อมันต้องหันปากกระบอกปืนไปฝั่งนู้นด้วยป่ะ อ่า อันนี้ด้วย เอ้ยแล้วอันนี้มันหันไปทางไหนอ่ะ อ๋ออันนี้หันไปทางไหนวะเนี่ย อ่าเอ้ยเอาไว้ข้างล่างดีกว่า เออ นี่แหละคราวนี้บ้องเพียบเจอแน่เจอแน่ไอ้โกโจ ไปไหนละ อ่าคราวนี้เราไอ้โกโจมันนอนอยู่ที่เดิมมันอ่ะ ต้องไปจัดการ ไอ้โกโจ ไม่แน่ เออเอออุ้ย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 มันโหดวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยเออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีเริ่มมี missile ว่ะเฮ้ยเริ่มเอาเรื่องว่ะเราอ่ะ นี่ไงนี่ไงเอาเรื่องเก็บไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเริ่มเอาเรื่องละเราเริ่มเป็นงานแล้วอ่ะ ไปไปไปลูกพ่อเอา อยู่ดีก็คว่ำโอ้โหเอ้ย เอา มันคว่ำอยู่ไอ้นี่อีกเอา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 แตกไหมยังไม่แตกเอ้ยยิงหน่อยลูกพ่อเอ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 อถึงนอนเอามานอนเอาเอาถึงเราจะซิ่งไม่ได้แต่เราก็ยังยิงได้เรากลายเป็นไอโกโจสองแล้วตอนเนี้ยบ้องเรายังมีอยู่บ้องเรายิงเนี่ยเหลืออีกบ้องนึงเนี่ยจัดการลุยเอาหน่อย เอาหน่อยดิเฮ้ยไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยนี่แน่เออให้เรายิงได้อยู่เรายิงยิงได้อยู่บ้องเราโอ้แตกเลยโอ้เฮ้ย เฮ้ยแต่เราเก็บมาได้อีกหนึ่งลายอันนี้อะไรอะอีเวนต์ครับเฮ้ยเอาเรื่องมันมีอีเวนต์ด้วย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเริ่มมันว่ะ อ๋ออันนี้มันมีของของหลากหลายว่ะ เฮ้ยมีไอพ่งไอพ่นอะไรด้วยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมันว่ะเฮ้ยเราเอาปืนก่อนดีกว่า เน้นปืนก่อนเน้นนัว ไปคูณหนึ่งลุย บับ บับ บับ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 เออโอ้โห common ว่ะเฮ้ยไม่เป็นไร เราเน้นเยอะเน้นเยอะ เอาเฮ้ยกดไงอ๋อนี่ อ่าอย่างน้อยเราก็เยอะ ตอนนี้ <laughs> ปืนเต็มลำ ปืนเต็มลำเจอแน่ลุย มา เดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อนหาเหยื่อ มาแล้วใครนอนอยู่เจอแน่ยิงมันลูกพ่อ ยิงสิครับเอายังไม่ถึงระยะเหรอนี่แน่ย้อยไปก่อนหนึ่งทีบาบ เฮ้ยโกโจนี่หว่าโกโจใช้สูตรเดิมเลยนี่อ่ะเราเรียนระยะไกลอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้อ่ะ นี่แน่โกโจนี่แน่ระยะไกลระยะไกลโกโจอย่ามาเนียน เฮ้ยตัวมันไปไหนละนี่แน่โกโจอุ้ยอุ้ย อืมอืมอืมเอ้ยเอาเรื่องอยู่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนี้ไอ้ไอ้คันนี้มันแอบอยู่ข้างหลังนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คันนี้มันเหมือนมันเล็งเราเลยว่ะเฮ้ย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 เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วเอาเอาโดนลุมโดนลุมหนีก่อนหนีก่อนเอาล้อล้อหลุดล้อหลุดเอา สวยละเอาล้อหลุด เวรกรรม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหเอ้ยแตกเลยโอ้